ธัมมะนิยามะสุตตัง เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสโสภควาเอตทะโว จะ
อุปาทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปันทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญาเปติปัฏเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพ
ธัมมาอนัตตาติอิธัมโวจะภควาอัตตมนาเต
ภิกขุ
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอ วัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวันเน อนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ
ภัทันเต
ติเตภิกขุภควโตปัจจโสโส
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปันทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมจิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเป
ติวิวรติ
วิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาท
าวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตาว
สาธาตุธรรมติตตาธัมมนิยาม
ตา
สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเท
เส
ติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพ ธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเต
ภิกขุ
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอ วัมเม สุตัง เอ กังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชต
วเน
อนาถปิณฑิกาสอาราม
เม
ตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโต
ปัจจโสโส
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมจิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสสิปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเป
ติวิวรติ
วิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาท
าวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตา
วสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอ วัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเน
อนาถปิณฑิกาสอาราม
เม
ตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโต
ปัจจโสสุ
ภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตาว
สาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ
ภัททันเต
ติเตภิกขุภควโตปัจจโสสง
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปันทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเป
ติวิวรติ
วิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาท
ทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตาว
สาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโต
ปัจจโสสุ
ภควาเอตทโว จะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ
วิวรติ
วิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาท
ทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตา
วสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทานเตติเตภิกขุภควโต
ปัจจโสสง
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ
วิวรติ
วิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาท
ทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตา
วสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเมตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโต
ปัจจโสสุ
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ
วิวรติ
วิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตา
วสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ เอวัมเม สุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเน
อนาถปิณฑิกาสอารา
เม
ตรัตระโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโต
ปัจจโสสง
ภควาเอตทะโว จะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัน
ทาวาตถาคตานังทิตาวสา
ธาตุธรรมจิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตัง
ตถา
คโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง
อนุปาทาวา
ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเป
ติวิวรติ
วิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาท
ทาวา
ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถา
คตานังทิตา
วสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยาม
ตา
สัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต
อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัม
พุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมโวจะภควาอัตตมนาเต
เภโค
ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ